สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำเนื้อหานะครับ ที่เป็นสไลด์แต่ละสไลด์นะครับ สามารถที่จะเลื่อนดูเนื้อหานะครับ ทีนี้นะครับในคลิปนี้เราจะมาต่อยอดนะครับ ให้เนื้อหาของเรานั้นมีความน่าสนใจก็คือสามารถจะเล่นเสียงได้ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะไปอัดเสียงนะครับ หรือไปดาวน์โหลดเสียงนะครับ แล้วก็นำเสียงเข้ามาทำให้บทเรียนของเราเนี้ยสามารถจะมีเสียงได้ด้วยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในส่วนของเสียงนี้นะครับ ให้ไปเตรียมเองนะครับ คงไม่คงไม่ได้สอนในคลิปนี้นะครับ ให้ไปใช้วิธีการอัดเสียงอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการอัปโหลดนะครับ เสียงนั้นเข้ามาใน Google Drive ของเรานะครับ ในโฟลเดอร์ Web App เรานี่แหละนะครับ ผมก็จะคลิกขวาอัปโหลดไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีไฟล์ตัวอย่างประมาณ สามสี่ ไฟล์นะครับ กดปุ่ม Open ครับ อัปโหลดไฟล์เข้ามานะครับ ให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับสำหรับไฟล์นะครับ เราก็จะต้องเอาอยู่ในโฟลเดอร์แชร์นะครับ แชร์ทั้งภาพแชร์ทั้งเสียงนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราได้เสียงมาแล้วนะครับ อัปโหลดเข้ามาใน Google Drive แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มโค้ดนะฮะโค้ดเราจะไปเพิ่มที่ไหนนะครับ ก็คือจะมาเพิ่มโค้ดที่หน้า Index นะครับ ตอนนี้หน้า Index ของเราเป็นยังไง เดี๋ยวมาที่การทดสอบใช้งานดูก่อนนะครับอ่าอันนี้คือดั้งเดิมนะครับของเรานะครับ ก็คือเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีนะครับการ์ดอยู่หลายๆใบ แล้วแต่เราจะเพิ่มอย่างเงี้ยครับ เลื่อนได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาเพิ่มปุ่มข้างล่างนี้แล้วก็กดให้มันเล่นเสียงทำยังไงนะครับโอเคนะครับ เราก็มาที่ Index นะครับ จากนั้นนะครับปุ่มที่เราจะเพิ่มนะครับ ก็จะอยู่ใต้ใต้รูปนะครับ เพราะฉะนั้นภาพแรกเนี่ยภาพแรก image ตรงนี้นะครับ เป็น class product แรกเนี่ยนะครับ อยู่ใต้ section บรรทัดที่ สามสิบเนี่ยนะครับ มันเป็นคำสั่งการ์ดใบแรกนะครับ นี่คือการ์ดใบแรกนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอาปุ่มนะครับ มาไว้ใน class detail ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะตอนนี้ยังไม่ยังไม่ใส่คำอธิบายนะครับ จะใส่ปุ่มเข้าไปแทนนะฮะ วิธีการทำปุ่มก็ไม่ยากนะครับ ก็พิมพ์นะครับ สัญลักษณ์นะครับน้อยกว่านะครับ แล้วก็ button button เข้ามานะครับ แล้วก็ผมจะใช้คลาสเดียวกันนี้ก็คือคลาสเท่ากับนะครับ detail ไปเลยนะครับวรรคนะครับ button class เท่ากับ detail นะครับ จากนั้นนะฮะใช้คำสั่ง on click นะ on click ตรงนี้นะครับ on click นะเท่ากับนะฮะแล้วเราค่อยไปสร้างฟังก์ชัน ตอนนี้เราใส่ชื่อฟังก์ชันลงไปก่อนนะครับ ผมจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า play นะฮะ audio นะฮะ Audio นะครับ play audio นะครับ จากนั้นก็ชื่อฟังก์ชันก็ต้องเป็นวงเล็บเปิดปิดนะครับ เสร็จแล้วแต่ละการ์ดเนี่ยผมก็จะให้มีหมายเลขนะครับประจำ ประจำปุ่มนะครับในที่ผมจะใส่เลขหนึ่งลงไปนะครับ on click กับ play audio นะครับหมายเลขหนึ่งอย่างนี้นะครับ type นะครับใช้ เป็นแบบ button นะฮะ ใช้เป็นแบบ button นะครับ จากนั้น ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ปุ่มแรกนี้ผมจะให้เป็น บี ที เอ็น หนึ่ง นะฮะ บี ที เอ็น หนึ่ง เสร็จแล้วข้อความที่อยู่บนปุ่มอ่ะก็ปิด button แบบนี้นะครับ ข้อความที่จะอยู่บนปุ่มเป็นภาษาไทยก็ได้หรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ผมจะใช้คำว่า play p l a y play audio อ่าให้เล่นเสียงนะ play audio นะฮะ จากนั้นก็เป็น slash button นะครับ slash button โอเคนะอันนี้คือวิธีการสร้างปุ่มนะครับ button class detail on click เท่ากับ play audio ในวงเล็บหนึ่งนะครับเท่ากับใช้ button อ่ะลองบันทึกดูนะครับ อันนี้คือปุ่มแรกนะครับ ก็ มา refresh ดูนะครับ มีปุ่มให้เราไหม อ่ามีแล้วนะครับเนี่ยได้ปุ่มชื่อว่า play audio ให้เราเรียบร้อยอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำไปกับทุกรูปเลยนะครับ ก็ copy ง่ายๆเลยนะครับ copy แบบนี้นะครับ copy button control C นะครับ จากนั้นตรงคำอธิบายรายละเอียดนะครับ เราก็ enter ลงไป control V นะครับ คำอธิบายรายละเอียดนะครับ อยู่ข้างล่างนี้ก็ control V นะครับไปเลยอย่างนี้นะครับ อ่ะ control V button นะฮะ control V button control V button โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกครับ อ่าเสร็จแล้วก็ลอง refresh ดูครับ เนี่ยก็จะมีปุ่มอยู่ข้างล่างแบบนี้เห็นไหมครับ เวลาที่เราเลื่อนหน้าจอไปนะครับ อย่างนี้ครับก็ปุ่มก็จะตามไปด้วยแบบนี้นะครับ มีปุ่มหมดทุกภาพแล้วนะครับตามนี้นะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ปุ่มครบแล้วนะครับ เราจะทำให้เกิดเสียงยังไงนะครับโอเคเราไปเขียนสคริปต์กันต่อนะครับ เราก็จะมาเขียนนะครับ ดึงเสียงเข้ามายังไงนะครับ ผมก็จะเลื่อนไปประมาณบรรทัดที่ ยี่สิบแปด นะครับ section นะครับ ก่อนที่จะเป็น product หรือว่าการ์ดแผ่นแรก อันนี้คือการ์ดแผ่นแรกนะครับ สามสิบ ถึง สามสิบแปด นะครับ ผมจะมาเขียน audio นะครับ วิธีก็เปิด เครื่องหมายนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า audio audio อยู่ข้างล่าง audio นะครับ แล้วก็ใส่ ไอ ดี ของเสียงนะครับ ไอ ดี เท่ากับนะฮะผมจะตั้งชื่อเป็น my audio Audio หนึ่ง โอเคนะครับ เสียงตัวแรกนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น audio ไอ ดี เท่ากับ my audio หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ ใส่สัญลักษณ์นี้ลงไปนะครับ จากนั้นก็นะครับใช้ source นะครับ so นะครับ บอกว่ามาจากไหนนะครับ source source ของ audio นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำพูดเข้าไปนะครับ จากนั้น จากนั้นก็นะครับ ปิดซอสนะครับ แล้วก็มา slash audio อ่าอันนี้เป็นคำสั่งที่นะครับ ที่จะเป็นการดึงซาวเข้ามานะครับ ทีนี้ซอสมาจากไหนนะครับ ตรงนี้นะครับซอสเราก็จะกลับมาที่ Google Drive นะครับ ในไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นมาให้เราคลิกขวานะครับ รับลิงก์ครับอ่ารับลิงก์แบบนี้นะครับ จากนั้นคัดลอกลิงก์ครับ แล้วก็เสร็จสิ้นครับ ในซาวเสียงตัวแรกเนี่ยนะครับอ่าเราก็มาวางในเครื่องหมายคำพูดแบบนี้เลยนะครับ Ctrl V นะฮะ จากนั้นนะครับให้เปลี่ยนลิงก์นะครับอ่าจากตรงนี้นะครับมันจะเป็นไฟล์ slash d นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นนะฮะลบออกนะครับ .com นะครับ slash uc นะครับ แล้วก็เครื่องหมาย question mark id เท่ากับนะครับ ให้พิมพ์แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ slash view ตรงนี้ลบทิ้งไปเลยนะครับ sharing นี่ไม่ได้ใช้นะครับ เอาถึง ไอ ดี ก็พอ อันนี้เป็นการระบุซอสนะครับ ก็บันทึกก่อนนะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะ test เฉพาะซอสตัวเดียวก่อนนะครับ ว่าเสียงตัวเดียวมันดังไหมนะครับวิธีการนะครับ เราจะต้องไปเขียนสคริปต์ที่ไฟล์ js dot html นะครับ มาที่ js dot html นะครับ ข้างล่างสุดบรรทัดที่ สามสิบเจ็ด เรา enter ลงมาเลยนะครับ มาสร้างสคริปต์ขึ้นมานะครับ สคริปต์นะครับ sc sc อ่าโทษที scr script นะครับ script แล้วก็ slash script นะฮะอ่ะโอเค script slash script นะครับ เราสร้างสคริปต์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพื่อจะมาเขียนฟังก์ชันขึ้นมานะครับตอนนี้นะฮะบรรทัดที่ สามสิบแปด นะครับ ก็จะเป็น script slash script ขึ้นมา จากนั้นก็เขียนฟังก์ชันขึ้นมานะครับ function นะครับ ฟังก์ชันนะครับ จะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า play นะครับ play นะครับ play audio นะฮะ play audio นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วระบุ ไอ ดี นะครับ จากนั้นนะครับก็ปีกาเปิดปิดนะครับ ในรูปแบบของฟังก์ชัน ว่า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 นะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับว่า audio ให้เสียงนะครับว่า audio มีค่าเท่ากับนะฮะ document นะครับ document dot get Element by ไอ ดี นะครับ audio มีค่าเท่ากับ document get element by ไอ ดี นะครับ จากนั้นวงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย single quote ลงไป แล้วก็อ้างถึง my audio นะ my audio แล้วก็บวก ไอ ดี นะครับ จากนั้นนะครับ my audio มาจากไหน my audio มาจากตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ย ไอ ดี ตรงนี้ my audio นะครับ ผมตั้งชื่อว่า my audio หนึ่งนะครับ ตัวนี้มันก็จะมารับ my audio บวก ไอ ดี นะครับ ถ้าเป็นปุ่มหมายเลขหนึ่งมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะได้เป็น my audio หนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ว่า audio เท่ากับ document แล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาเขียน if ตรวจสอบนะครับ if วงเล็บเปิดปิดนะครับ if แล้วใส่เครื่องหมาย asterisk ตกใจนะครับ ถ้า audio นะฮะ dot pause นะครับ p a u s e d นะครับ if audio dot pause นะครับ ถ้ามัน pause นะครับ เราก็สั่งให้ audio นะฮะ dot pause นะครับ เป็นฟังก์ชัน pause นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ เป็นฟังก์ชันต้องมีวงเล็บเปิดปิดนะฮะถ้านะครับ audio มันมันหยุด pause ก็คือมันหยุดมันไม่เล่นมันไม่มีเสียงนะครับ เราก็ให้ audio มันหยุดนะครับ แล้วก็ else นะครับ else ถ้าไม่ใช่นะครับ เราก็ให้ audio นะครับ dot play ครับให้มันเล่นอย่างเงี้ยนะครับ dot play ก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ เป็นฟังก์ชันอ่านี่คือคำสั่งมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะบันทึกนะครับ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับว่าเสียงมันจะดังไหมครับอ่าผมก็จะมานะครับ ตรงนี้จะซูมไปใหญ่เกินไปก็ขอลดลงนะครับ กด refresh ครับอ่ามีมีพิมพ์ผิดบรรทัดที่ สิบสามอ่ามีพิมพ์ผิดบรรทัดที่ สิบสาม ตัวไหนเอ่ยอ่าต้องมีพิมพ์ผิด ตรงนี้ก็น่าจะถูกแล้วนะครับ ก็ขอดีดูที่ index นะครับ index audio ไอ ดี source อ๋อ เจอแล้วนะครับ source มันเท่ากับเลยมันผิดนะครับ มันต้องเป็น src นะครับ src นะครับ เท่ากับโอเคนะครับ กดปุ่มบันทึก โอเคนะครับ เดี๋ยวมา refresh ดูกันใหม่ครับ โอเคมาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมา test ดูนะครับว่ามีเสียงไหมนะครับ ปุ่มแรกของเรานะครับ กดปุ่ม อ่ามาแล้วนะครับ coconut นะครับ
Coconut.
โอเคนะครับ ตอนนี้มีเสียงแล้วนะครับ เมื่อเราทำเสียงนะครับ ปุ่มแรกได้แล้วต่อไปก็สบายละนะครับ เราก็นะครับทำแบบนี้นะครับ audio อ่าถ้าจากให้เป็นบรรทัดเดียวนะครับ กด delete มาแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ามันจะได้พิมพ์ง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ copy แบบนี้เลยนะครับ ยาวเลยนะครับ Ctrl C นะครับ เรามีกี่เสียงนะครับ เราก็ Ctrl V Ctrl V Ctrl V แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อนะครับ my audio ตรงนี้ก็เป็น my audio สองนะครับ สาม อย่างเงี้ยนะครับ my audio สี่ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็ไปเอานะครับ ไอ ดี ของ sound แต่ละตัวมานะครับอ่ะส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จะรับลิงก์ รับลิงก์เสร็จก็ไปก๊อปเฉพาะ ไอ ดี มานะครับ Ctrl C นะฮะ เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็นะครับเอามาตรงหลังเท่ากับนะครับ หลังเท่ากับก็ Ctrl V ลงไปนะครับ คราวนี้เป็นเสียงของตัวที่สองนะครับ ตัวที่สาม เสียงที่สาม ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ รับลิงก์นะครับ แล้วก็ไปก๊อปเอาเฉพาะ ไอ ดี นะครับ เสียงอ่านอันที่สามนะครับ ฟรี Ctrl C เสร็จสิ้น อ่า เราก็เอามาต่อหลัง ไอ ดี เท่ากับนะฮะ หลัง ไอ ดี เท่ากับ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ จากนั้นเสียงที่สี่นะครับ รับลิงก์นะครับ ยกตัวอย่างสักสี่เสียงนะฮะ ก็ copy ไอ ดี นะครับ ก่อน slash view นะครับ Ctrl C เสร็จสิ้น จากนั้นก็เอามาต่อ ไอ ดี เท่ากับตรงนี้นะครับ Ctrl V โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จเราลองบันทึกดูครับ อ่า ตอนนี้เราได้นะครับ แหล่งของเสียงมาทั้งหมดสี่เสียงนะครับ พอได้แหล่งของเสียงมาทั้งหมดสี่เสียงนะครับ อ่า เราก็ได้ปุ่มนะครับ อ่า ปุ่มเราวางไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้มันจะเป็น play audio หนึ่งทุกอันเลยนะครับ อ่า เราก็จะต้องมาแก้นะครับ เราก๊อปมาเรายังไม่ได้แก้ play audio หนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมก็จะให้เป็น play audio สองนะครับ เสียงที่สองอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น play audio สาม อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็น play audio สี่นะครับ ในวงเล็บอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ครบไหม หนึ่งนะครับ สอง อ่า อ่า สาม ต้องตรงนี้สิ โทษที สาม นะฮะ สี่ นะฮะ ตอนนี้เรามีการ์ดอยู่ห้าใบ ตอนก็ไล่ไปเรื่อยๆ ห้า นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไล่ก๊อปตรงนี้ไป หก เจ็ด แปด เก้า เท่ากับจำนวนนะครับ เนื้อหาของเรานะครับ กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับอ่า code dot js ของเราเป็นยังไง ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าใช้ฟังก์ชันเดิมนี่แหละนะครับ ก็รันได้ทุกเสียงแล้วทำแบบนี้นะครับอ่ามาลอง refresh ดูนะครับ มา refresh กันดูนะครับ play audio นะครับ
Coconut.
อ่าถูกต้องนะครับ ตัวนี้จะต้องอ่านว่า pomelo
Pomelo.
อ่าถูกต้องนะครับ pomelo อ่าต่อไปตรงนี้นะครับ
Jackfruit.
อ่าอ่าน jackfruit นะครับ ตัวนี้
Plum mango.
โอเคนะครับ ก็อ่านเสียงได้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ
Jackfruit.
อ่า jackfruit นะครับ
Pomelo.
โอเค
Coconut.
โอเคนะครับ ก็จะทำให้เนื้อหาของเรานะครับ มีเสียงนะครับ ก็จะมีชีวิตชีวานะครับ เราสามารถที่จะนะครับเอาเสียงนะครับที่เกี่ยวกับสื่อนั้นเนื้อหานั้นนะครับทำให้เว็บแอปของเรานะครับ มีความสามารถนะครับให้ผู้เรียนนะครับได้เรียนได้ศึกษาทั้งตาเห็นได้ทั้งฟังเสียงนะครับ ยังไงก็ไปลองนะครับ ไปลองเพิ่มเติมโค้ดนะครับเพิ่มเติมโค้ดนะฮะคงไม่ต้องก๊อปให้ก็ได้มั้งครับ เพราะว่ามันไม่กี่บรรทัดลองฝึกพิมพ์เองก็ได้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะก็มีแค่ สอง จุดนะ ตรง js dot html script ตรงนี้นะครับกับ index นะครับ index ก็ลองไล่ดูว่าผมพาทำอะไรบ้างเมื่อกี้นะครับ ตรง section ก็จะมี audio ครบทุกเสียงนะครับ มีกี่ซาวก็ใส่ my audio หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ ไอ ดี นะครับ ของเสียงแต่ละเสียงที่เราอัปโหลดขึ้นมานะครับ จากนั้นก็แค่ไปนะแก้นะครับตัวเลข play audio หนึ่ง play audio สอง play audio สาม ไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันครบทุกภาพให้มันตรงกันแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ขอให้มีความสุขในการสร้างสื่อการสอนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ